ผมเห็นป้าดา
คืออะไร
น้องแมงกะบี้
อืม
ผมหลายวันแล้วล่ะ
แล้วก็ว่าน้องแมงกะบี้แล้วก็ว่าหนูนา
ผมจะมาเคลียร์ให้มันจบวันนี้เลย
ว่าหนูนามาหลายเดือนแล้วนะคะไม่ใช่เพิ่งว่านะคะ
นะในโพธิจะเคลียร์ให้จบเลยค่ะวันนี้
ถ้า
ว่ามาหลาย
นะคะ
ใครกลัว
เดือนพอเขา
เออ
มีดราม่าก็
ว่าให้รอบแรกที่หนูนา
ไม่ต้องถ่ายเด้อ
เออไม่ต้องถ่ายเด้อจ้ะ
ว่าให้หนูนาตั้งใจด่านะคะรอบนั้นน่ะด่าด้วยน้ำตา
แต่ ป้าดาถ่ายเถอะไม่มี
เออเอาไป
นะคะ
อะไรหรอก
เออประดา
ด่าด้วย
ค่ะค่ะ
ถ่าย
น้ำตา
ค่ะ
เถอะไม่มีอะไร
เพราะว่ารัก
นะอย่าพูดให้ตกใจนะแม่ดากลัวนะนี่
ตอนนั้น 60ไลค์ 600ไลค์นะคะ
อืม
ไม่น่ากลัวป่ะ
ขอบคุณ100 กว่าท่านนะคะขอบคุณ
กลัวค่ะกลัว
คือ
ค่ะ 100ท่าน
อืม
อย่างนี้
ที่คลิกอยู่นะคะ
ค่ะ
มาอยู่ใกล้ๆผม
ตอนที่ว่าหนูนานะคะ
จ้ะ
อยู่ใกล้ๆเดี๋ยว
ตอนที่ว่าหนูนาตอนนั้นน่ะหนูนาว่าหนูนาเป็นอาทิตย์นะคะ
อ่ะ
อืม
ว่าหนูนาเป็นอาทิตย์หนูนาว่าคืนแป๊บเดียวจะตายจะตายค่ะจะตาย
แม่ดาก็เข้าไป
นะคะโดนว่าแป๊บเดียว
อ่า
คืออย่างนี้ผมเนี่ย
จะตาย ว่าเพราะว่าอยากเตือนชาวโลกเฉยๆนะคะว่า
ไปดันช่องให้คุณหมอท่านหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้เป็นอันตรายต่อสังคม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นคนชั่วคนเลวโดยสันดาน
หมอตุ้ม
หมอตุ้ม
นะคะ เป็นคนที่จะทำความเดือดร้อนไปสู่ผู้คน
ผมดันช่องให้เขา เนื่องจากเขาเคยมาที่นี่หลายรอบแล้ว
นะคะ ที่จะคบนะคะ
ค่ะ
ที่จะคบ
อืม
หมอตุ้มเนี่ยเขามา
ผู้ แรกๆนางก็จะเป็นคนพูดจาน่ารักอ่อนหวานพูดจา
เขาไปแจ
เดี๋ยว
กพวก
ดีนะคะหลังจากนั้นนางก็จะนำภัยอันตรายมาสู่นะคะ
รอด้วย เกิดอะไรขึ้นนะ
แม่ดายังกลัวอยู่เลย
<laughs>
ขอบคุณคุณแม่ประคองนะคะเข้ามาค่ะนะคะ
นะคะ บอกว่านายโพธิจะมาเคลียร์กับแม่ดามีเรื่องอะไร
เคลียร์เรื่องอะไร
ก็ขอบคุณ
เคลียร์เรื่องนี้แหละ
ก็นั่นน่ะสิ
ทุกท่าน
เคลียร์
กลัวอยู่
นะคะ
เรื่องนี้แหละ
จะไปตีหัวกันบอก
แล้วก็
ไม่ไม่
ใจเย็นเดี๋ยวฟัง
อย่า
ไม่ไม่
ก่อน
ไปไกลหลายมันชีวิตกล้อง
ได้นะคะเป็นกิจวัตรเป็นกิจวัตร
ฟัง
คือ
ความเลวชั่วนะคะหนูนารับ
ฟังฟัง
แต่ก่อนอะจำได้ไหมยายตุ้มอะ
ไม่ได้จริงๆนะคะอยากจัดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วกลัวเสียงดังนะคะ
ยายตุ้มที่มาแจกเสื้อเด็กๆที่เป็นรูปหัวใจนะ
อยากจัด ตั้งแต่เมื่อคืนดึกๆแล้วนะคะ ไม่รู้จะไปจัดที่ไหนนะคะ
ที่เด็กๆใส่
ค่ะ
นอนไม่หลับ
กันอะ
จำได้ค่ะน้องนาเดียก็ยังได้อยู่
นะคะอยากจัดมากเลยนะคะขออนุญาตอาจารย์จัด
เป็น
ไม่รู้ไอเดียไม่ได้เหรอ
ให้คนนี้สักครั้งหนึ่งนะคะ อาจารย์หนูนาไม่
น่าจะได้อยู่มั้ง
ได้ขึ้นช่องตัวเองนะคะหนูนา
หรือไม่ตกหล่นก็ไม่รู้นะ
ไอเดียไม่ได้
ทำงานให้กับอาจารย์นะคะก็รักช่องกกอกสเต
ค่ะสงสัยตกอยู่
แกมาแจกเสื้อสกรีนเป็นรูปหัวใจเป็นรูปของใครของมันนะ
ชันนะคะยิ่งกว่าช่องตัวเอง ช่องตัวเองยังไม่สนใจเลยนะคะ
ค่ะ
เด็กๆในกกอก
หนูนาจะทำงานตามหน้าที่ให้
ค่ะ
แล้วก็
สมบูรณ์ที่สุดนะคะ
ค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับ
มีแจกไอ
ถ้าผิดพลาด
แม่บุญถิ่น
ติม
ประการใดก็ขออภัย
กกอกนะค
แล้วก็
ด้วยนะคะ
ะ
มีแจก
ฟัง
ขอบพระคุณ
ตุ๊กตา
นายโพธิ
อาจารย์
อะไรเนี่ย
พูดอะไรไม่รู้
ที่ให้งาน
แก
นะคะกับ
หนูนาทำ
ก็มาแจกตลอด
แม่ดา
บุญคุณของ
ผมก็เลยเห็นว่าแกทำคอนเทนต์ดีผมก็ไปดูแกตลอดนั่นแหละ
นางผู้หญิงคนนั้นนะคะหนูนาก็ ยกไว้เหนือหัวนะคะ แต่ความเร็วมัน
อืม
คนนี้เป็นคุณหมออยู่บ้านของนายโพธิเอง
มากกว่านะคะ มันมากกว่าจริงๆมันรับไม่ได้นะคะ
ค่ะ
อืม
แกอยากจะทำคอนเทนต์
มันรับไม่ได้จริงๆนะคะความเลวความชั่วของคนนี้มันโดยสันดานจริงๆ
แต่แกทำ YouTube อ่ะ คนติดตามแกน้อย
ค่ะ
มันแก้ไขไม่ได้นะคะตายไปคุณจะไปสู่
ผมเห็นว่าแกมีคอนเทนต์ดี แล้วก็ตั้งใจที่
ภพภูมิที่เลวนะคะ
จะทำคอนเทนต์ดีๆสร้างสรรค์
ตายไปคุณ
นะ แกไปทำหาเห็ดหาปูหาปลา
ป่วยแล้วคุณก็ต้องตาย ตอนนี้คุณก็ป่วยนะคะ
แล้วก็แกบอกถ้าแกทำคอน
คุณกินยาเป็นกำมือ
YouTube สำเร็จแกจะทำคอนเทนต์ไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่ได้อยู่
จะเป็นกินยาเป็นกำมือนะคะ กินยาเป็นกำมือไม่รู้ยาอะไรบ้างนะคะคุณกินเป็นกำมือเลย
โรงพยาบาลนะ
แล้ว
ค่ะ
แกจะออกไปเยี่ยมแกเป็นคุณหมอแกมีคลินิกเป็นของตัวเอง
ก็คุณก็จิตตกเรื่อง การจับผิดคนอื่น
ค่ะ
อยู่บ้านผมเป็นคนบ้านเดียวกันกับนายโพธินั่นแหละอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
จับผิดคนอื่นว่า คนอื่นจะ ว่าคุณ
ค่ะ
ผมก็ดูแกตั้งนานแล้วล่ะแก
คุณไม่ได้เสพยาบ้านะคะ คุณไม่ได้เสพยาบ้าแต่คุณก็จิตตกได้
ทำ หลายเดือนแล้วล่ะ
อืม
นะ
คุณจิตตกว่าคนจะว่าคุณก็จะนินทาคุณ
ผมก็เลยเอาอย่างนี้ ผมช่วยดันให้
แล้วคุณก็
ผมช่วยดันช่องให้ นะครับและผมก็ดันช่องให้เขาสำเร็จ 1,000 ซับ
บ่นให้ฉันฟัง ไปบ่นให้ฉันฟังว่า คนนั้นเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
เขาก็ไปไลฟ์สดอะไรได้
กับเขาคนนี้มีปฏิกิริยาอย่างนี้
ค่ะดีใจด้วยค่ะ
เขาก็เลย
กับเขาคนนี้มีปฏิกิริยาอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ
มอบเงินให้ผมเนี่ย 1,000 บาทเขาบอกว่าให้ผม
แล้ว คุณก็จำไว้
500ให้เจ้า
คอยไปไลฟ์สดด่าเขา
500
อืม
แต่ว่าไม่ได้ให้เจ้าให้ผมเนี่ยเอาไปทำอะไรก็ได้เอา
คุณจะไปไลฟ์สดด่าเขาหรอวะ อะไรประมาณนี้นี่
อืม
ไปทำบุญหรือว่าไปทำอะไรก็ได้ผมก็เลย
คือคุณจะสะสม ความเร็วใส่สมองคุณอยู่ตลอดเวลานะคะใส่จิตใจของคุณอยู่ตลอดเวลา
จะมอบให้เจ้าทั้งหมดเลย 1,000 บาทเพราะว่าผมว่าตอนแรกว่าจะไปซื้อพวกแพมเพิร์สพวกมาม่าปลากระป๋องไปมอบให้
คุณมันชั่วเร็วคุณมันชั่วโดยสันดานคุณมันเลวโดยสันดานนะคะ กดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งนะคะ
แต่ว่าผมไม่มีเวลาผมก็เลยมอบเป็นเงินสด 1,000 บาทนะฮะ
คุณนาสวยมากขอบคุณค่ะนะคะ
อันนี้เป็น
อืม
ก็
ไม่ได้เป็นเงินจากใครนะคือเขาให้ผมไปทำบุญ
ทาครีมรองพื้นนิดนึงนะคะ ทาครีมทาแป้งนิดนึง
ค่ะแล้วทำไม
แกไม่ได้ให้ผมเกี่ยวกับดันช่องผมดันให้เขาด้วยความเต็มใจ
นะคะบ่นไปด้วย บ่นไปด้วยทาไปด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
แกให้มา 1,000 บาทผมก็จะทำบุญต่อ
เป็นคนที่เป็นกระโถน คุณนาเป็นกระโถนรับรอง
ให้กับ ป้าดาเห็นว่า
แกนะคะ รับเป็นอารมณ์แกเวลาที่
มีน้องชายบอกป่วยติดเตียง
เขาไม่ชอบใครเขาก็
ค่ะ
นี่แหละ
จะไปบ่นให้
อืม
นะครับผมก็เลยอยากจะช่วยตรงนี้
ฟังนะคะเขาไม่รักใครเขาไม่ชอบใครเขานินทา
ค่ะ
นะเป็นค่าใช้
ใคร
แล้ว
หรือว่าเขา
จ่ายเล็กๆ
นายโพธิไม่
จะ
น้อย
เอาไปให้เขาเองเหรอคะ
วิปริตอะไรยังไงเขาก็จะไปบ่นให้
ๆฮะ
ไม่เอาไปให้เขาเองเหรอคะ
ฟังนะคะว่าเขาพยายาม
อยากจะไปอยู่แต่ไม่มีเวลาเลย
รักษาน้ำใจกันไว้นะคะ
เหรอคะ
อยากจะไปเอาไว้วันหลังแล้วค่อยไป
รักษาน้ำใจกันไว้ แต่ความจริงแล้วอ่ะ
ค่ะ
นะไว้
นาง
ได้ข่าวว่ามีนัดกันกับเอ็มเดอร์กับอะไรอยู่เนาะ
ก็มีความลับตรงที่ นางเคียง
ค่ะ
จะไปกันหลายคนก็ไปพร้อมกันเลย
ข้างลุงพล นะคะอยู่
อืม
ค่ะ
กับลุงพลป้าแตน
จะไปวันนั้นทีเดียวเนาะ
อยู่หน้าบ้านลุง
ใช่
ค่ะ
พลป้าแตนอาบน้ำบ้านลุงพลนะคะแต่นางก็
วันนี้ก็มอบให้ก่อน 1,000 บาทนะครับ
ค่ะอนุโมทนาบุญด้วย
โทรศัพท์มา
ไหน
ค่
แล้วก็บอก
บอกว่าของ
ะนะคะ
นางผ่านมือถือตลอด
นายโพธิ 500 กว่า
นะคะขอบคุณ
เวลา
ไม่ผม
มาก
ไม่ใช่นะคะ
ไม่เอา 500 ผมมอบให้
อ๋อ
เรื่องเนี้ย
หมดเลย
มอบให้หมดเลยเหรอคะ
นะคุณทำไม่ถูกนะคะคุณทำไม่ถูกอย่าง
ครับผม
โอ้ยกราบ
วันนี้มอบให้หมด
ยิ่งนะคะคุณอยาก
ขอบพระคุณ
ครับผม
จะไปอยู่ฝั่งโน้นตลอดเวลา
มากๆเลย
ครับ
คุณฝักใฝ่ฝั่งโน้น
นะคะกราบขอบพระคุณจริงๆนะคะกราบ
ครับ
ตลอดเวลานะคะ
ขอบพระคุณแทนน้องชายด้วยนะ
คุณต้องคิดนะคะ
คร
คะ
คุณไม่ได้ให้เกียัรติคนที่คุณบอ
บนี่นะครับ
คุณ
กว่า
มอบให้
อะไรเนาะ
คุณรักคุณชอบ
หมอตุ้ม
หรือคุณ
หมอตุ้มนะ
อยากมาเป็น
ครับ
คะขอ
ยูทูบเบอร์
หมอตุ้ม
ให้
ที่นี่นะคะค
ค่ะ
หมอตุ้มทุำ
ณทำตัวแบบนั้นเองนะคะ
YouTube
คุณฝักใฝ่
เฮงๆปังๆมีคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะ
ฝั่งนั้นเองนะคะ ฝั่งนั้นไม่อ้าแขนรับคุณนะ
ครับ
คะ
คะเพราะเขาไม่ไว้ใจคุณอยากจะบอก
หมอตุ้มแกความคิดแกดีแก
หมอตุ้มน่ารัก
ตัวเอง
ถ้าแก
ค่ะ
คุณทำตัว
มีรายได้จาก YouTube
เจอแกแล้วหมอตุ้มค่ะ
ยังเลวไม่พอที่จะไปอยู่ฝั่ง
แกจะไม่เอาราย
อืม
นั้นนะคะ ตอนนี้คุณ
ได้เลยแกจะเอา
ใช่
ทำตัวเลวพอแล้ว
รายได้ที่ได้จาก YouTube ไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง
คุณสามารถที่จะด่าคนนั้นคนนี้ได้ นะ
ค่ะ
ทั้งหมด
คะเพื่อให้ฝั่งนั้น
ค่ะ
ผมเห็นแกตั้งใจมุ่งมานะดีผมก็เลยอยากดันช่องให้แก
ไว้ใจคุณแล้วก็รับคุณเป็นฝั่งนะคะ แล้วก็คุณก็จะได้อยู่
ดีใจแทนน้อง
อืม
ฝั่งนั้นอย่างสบายใจนะคะ
ชายด้วยนะคะ
ครับนะ
ถ้ามอบให้ด้วยตัวเองเขาคงจะดีใจน้ำตาไหลมากเลย
นี่ความเลวของคุณนะคะมีมากเกิน
ครับผม
ค่ะ
อธิบายเลยนะคะ
นะเดี๋ยวมีโอกาสผมจะไปแน่นอนนะฮะ
มีมากเกินอธิบายแล้วคุณก็ด่าได้
ค่ะ
ผมจะไปแน่นอนเดี๋ยวช่วงนี้
ทุกท่านทุกคน มีแม่
ภารกิจเยอะ
ฝั่ง
เพราะว่า
<laughs> ไม่ได้ไป
ร้านเสื้อผ้าเนี่ย
เข
อืม
เขารักคุณมากนะคะ
าคุยได้พูดได้แต่ว่า
เขารักคุณมากคุณก็ทำกับเขาได้
เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้สักอย่างเลย
เป็นคนที่เลว
ครับผม
อืม
ขอบคุณนะคะขอบคุณแทนน้อง
จริงๆนะคนเนี้ย
ส
ครับครับผม
ชายมากๆเลย
าธุ
ครับ
นะคะขอบคุณ
อนุโมทนา
อ้าวนะ
คุณตุ้มนะคะ
บุญกับหมอตุ้มด้วยนะ
ค่ะอนุโมทนาสาธุ
นี่นะคะได้แล้วนะคะ
นะคะ
ด้วยกันกับหมอตุ้มด้วยนะคะ
โอ้มาช้ากัปตัน
ตกใจ
หมอ
เอาละ
หมดเลยนะคะ
ตุ้มเป็นคน
มาใช่แล้วนะ
โอ้
ค่ะ
กัปตัน
นี่ให้
กัปตันมา
ใจดีมาก
นายโพธิเลยค่ะ
ช้าอีกแล
เลยนะคะ
ให้นายโพธิเลยค่ะ
้วนะคะ
ค่ะสำหรับคลิป
ไม่อยากจะพูดนะ
ฮะ
ค่ะ
นี้ก็ค่ะ
คะทุกวันนี้นะคะความชั่ว
อ๋อก็คือ
โอเคค่ะนะคะ
ของคุณที่คุณ
ดันช่องให้กับหมอตุ้มสำเร็จได้ 1,000 ซับ
สั่งสมมานะคะมันเป็นเพศภัยทั้งหลายที่จะไหลเข้ามาหาตัวคุณนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียง
แล้วหมอตุ้มก็มอบเงิน
ก็ขอให้คุณได้
แค่นี้ก่อนนะคะ
ให้ 1,000
รับเคราะห์
ขอบคุณมากค่ะ
บาทเพื่อเอาไป
นี้นะคะ
สวัสดีค่
ทำบุญ
หรือว่าคุณ
ะ
ผมก็
มาเยอะนะคะ
ค่ะเดี๋ยวแม่ถิ่นก็จะไปหาดูนะคะหมอตุ้มนะคะจะไปกด
คิด มีคนผู้ป่วยติดเตียงก็คือ
เกลียดให้คน